หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณยี่สิบ ตันหรือเปล่าพี่ ลองไปไขดูพี่ ออก เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ก่อนนะครับอันนี้มันเป็น เขาเรียกพัดคว่ำนะ หัวสเปรย์ พัดคว่ำ อันนี้เป็นหัวพัดพัด อ่าพัดคว่ำถูกต้องแล้วครับ ถ้าพัดหงายมันจะฉีดฉีดสำหรับฉีดดอกไอ้ลำไยนะ ตัวนี้ประมาณสองร้อยกว่าต้น เครื่องรถไถ สิบสี่แรงปั๊มสองใบพัดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไล่ระบบน้ำนะครับเพราะว่าดูดใหม่ๆเมื่อวานพี่เขาบอกกรองอยู่ประมาณครึ่งวันอะน้ำไม่ขึ้นเขาบอกงี้ ก็คือผมมาทำอยู่นี่ก็เพิ่งมาครับเมื่อกี้ ประมาณผมมาถึงบ่ายสามอ่ะอันนี้ก็บ่ายสามครึ่งครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนี่กรอกน้ำนะ แล้วก็มาลองรันเครื่องเนี่ยทิ้งไว้สัก เกือบยี่สิบนาทีครับท่อมันใหญ่ต้องปล่อยให้น้ำเดิมไปก่อน ไม่ใช่ว่าเอ่อสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดปุ๊บน้ำมันจะขึ้นเลยนะครับ อย่าอย่าเข้าใจผิดนะครับบางคนคิดว่าเออเปิดสตาร์ทเครื่องปุ๊บแล้วน้ำมันจะดันเลยมันไม่ใช่ครับต้องรอสักสิบยี่สิบนาที เพราะว่าท่อ เมนสี่นิ้วต้องรอให้น้ำมันเต็มท่อก่อนครับ ประมาณยี่สิบนาที เป็นเครื่องรถไถสิบสี่แรงนะครับปั๊มสองใบพัด สตาร์ทกุญแจครับ ทางโดดตัวนี้สิบห้าเมตรนะครับที่ผมมาต่อให้วันนั้นอะ แต่ว่าน้ำบ่อนี่แหละไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าครับเพราะว่าน้ำน้ำนี่น้ำเอ่อมันไม่มีตาน้ำครับที่เขาก็อาศัยดูดบ่อบาดาลมาใส่นะ ก็คือปั๊มตัวเล็กอะ ดูดบ่อบาดาลครับผม อันนี้ที่ แยกเขาปีบนะครับชุมพร อยู่หลังสวนไม่ไกลครับ ก็ผมมาถึงก่อนพี่เขาสิบกว่านาทีนะมาผมก็บุกลุยห้องปั๊มเลย โอเคครับผม ไปแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม บิ๊กจ๊อดยินดีให้บริการทุกท่านครับผม
เร็วๆมาดูทางนี้อย่าเพิ่งเดินหนี้มาดูทางนี้กันก่อนปั๊มน้ำบิ๊กจอดเขาดีแน่นอนเรื่องการเกษตรเขาดีแน่นอนมีหลายอย่างให้เลือกซื้อหาแน่นอนมาดูบิ๊กจอดกันก่อน อย่าเพิ่งเดินหนี